ครับให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ขนาดนี้คือ4ตัวต่อ1กิโลเนาะ4ตัวต่อ1กิโลเอ้าพี่น้องหลายคนว่าอาจจะบ่เชื่อเด้พ่อตัว อาจจะไม่เชื่อว่า4ตัว1กิโลจริงไหมเอามาทดสอบให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
โอ้ยเพราะเย่
เอา ในขณะที่เขาคำนวณคือ4ตัวเอาตัวโน่
ที่ตัวมันไกลเนี่ย
เอาที่เขาคำนวณไว้4ตัว ไง
โลครึ่งแล้วเนี่ย
อ่ะทดลองให้พี่น้องนะครับที่บ่าวเอกคำนวณไว้นะครับ กบ 3,000 กว่าตัวนะครับมันจะตกอยู่ 3,500 ตัวมันจะตกถ้ามันได้ขนาดนะครับมันจะตกอยู่ประมาณ700กว่ากิโล700คูณ150มันจะตกอยู่แสนกว่าบาทครับ นี่คือทฤษฎีนะครับ
โลสามเอาสี่ตัว
ใส่ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งพร้อมหน้าพร้อมตาว่าเอาบ่าวเอกเจ้าเว้าว่า4ตัวตัวโลมันได้อีหลีบ่จังซี่นะครับ
สามเออสาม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 ได้พอดีสาม
เอา อันนี้3ตัวต่อ1กิโลพี่น้องครับนี่นะครับคือผลการวิจัยนะครับแล้วก็เป็นการทดลองที่ผมเป็นคนที่ ทดลองเบิ่ง เอานำมาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ถือว่า ถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จเฮาก็จะได้ขายในกิโลละ100บาทบ่เป็ดนะ อันนี้คือช่วงนี้คือบ่าวเอ คัดนะครับคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สั่นดีคือเป็ดเนื้อเป็ดที่ขายตัวเพื่อที่เอาเนื้อมันไปลาบโดยเฉพาะครับลูกแม่นลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้นี่ครับ นี่ครับไข่แล้วนะครับ จระเม นะครับ สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเอมาทักทายพี่น้องมาทักทายเกษตรกรคนรุ่นใหม่ครับ สำหรับพี่น้องผู้ติดตามบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับจะเคยติดตามฟาร์มกบนะครับแล้วก็สวนพืชเศรษฐกิจพอเพียงบนเนื้อที่3งานอยู่ในบ้านของบ่าวเอนะครับมื้อนี้ครับสิเอาความรู้แนวทางนะครับในการเฮ็ดพืชเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงในการเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดนะครับถือว่าบ่าวเอก็เป็นการทดลองนะครับทดลองแล้วในระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนนะครับตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดปัจจุบันนะครับก็ถือว่าได้ผลดีพอสมควรครับพี่น้องครับจึงอยากเอาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมพบเจอแบ่งปันให้พี่ให้น้องผู้อยากเฮ็ดเศรษฐกิจผู้อยากทดลองเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องไปพบกับคุณตาครับแล้วก็ไปเบิ่งฟาร์มกบของบ่าวเอกครับ นี่นะครับพี่น้องครับคือบรรยากาศนะครับภายในฟาร์มกบของบ่าวเอนะครับวันนี้มาพบพ่อกับคุณตาวิระโทกุลนะครับ ผู้เป็นผู้ดูแลสวนให้นะครับสวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
<laughs> นี่นะครับคือพนักงานของบ่าวเอนะครับ <laughs> ผู้ที่ดูแลนะครับ ดูแลฟาร์มกบนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งแล้วก็สิให้คุณตาแบ่งปันความรู้ให้นะครับ ถือว่าเอาประสบการณ์ในการเลี้ยงกบนะครับ แบ่งปันให้พี่ให้น้อง ผู้ที่อยากจะเฮ็ดฟาร์มกบ หรือว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลานะครับ ภายในพื้นที่3งานนะครับ ว่าผลประโยชน์ที่เขาได้รับกลับขึ้นมา คุ้มค่าบ่นะครับสำหรับการลงทุนไปนะครับเนาะ อ่ะบัดท่านนี่ครับระยะเวลาผ่านไปพี่น้องเขากะ
อยู่ทุ่งนาอยู่ในบ้านเลย
เวลาผ่านไปกะระยะเวลาหนึ่งแล้วที่เขาเอาสุดใหม่มาบัดนี้สิถามมาตัวว่าปัญหาที่เจอปัญหาหยังบ่ครับในการเลี้ยงกบ
ก็มีในเล็กน้อยแต่น้อยๆใหญ่มาบ่มี
หลักๆคือ
แต่น้อยนั่นกันศัตรูเป็นศัตรูกันอยู่
กัดกัน
ใหญ่มาแล้วมันก็ตัวท่อกันแล้วมันก็กัดกันบ่ได้กัดก็บ่อยู่ มันก็จังซี่แหล้วนี่
นี่ครับ
เห็นบ่นี่
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งครับ เดี๋ยวไปทางใดก็มีตะกบนะครับนี่ อันนี้คือ
ย้ำ
ขนาดซ้ำนี่พี่น้องเขา
ย้ำ
พี่น้องผู้ที่ ทำการบริโภคเนาะตูเนาะถือว่าเพิ่นมักในขนาดซ้ำนี่ครับ สุดใหญ่อีหลีอยู่ฟาร์มนั่นที่เบาอีกแบ่งไว้จะแบ่งไว้เฮ็ดพอพันธุ์นะครับเพิ่นก็บ่มักเพิ่นจะบ่นิยมกินรุ่นใหญ่เลยนะครับเพิ่นสินิยมกินรุ่นนี้ ขนาดซ้ำนี่ตัวเท่าที่ตู้ขายนี่จากตัวต่อ1กิโล
บ่พอสิตัวว่าแปดนี่
8ตัวอย่างที่เขาคำนวณไว้เขาเอาตัวใหญ่เป็นมาตรฐานคือ4ตัวต่อ1กิโลแต่อันนี้8ตัวต่อ1กิโลครับพี่น้องครับ นี่และขนาดมัน8ตัวนี้เขาสิได้อยู่ที่150บาทต่อ1กิโลครับ เอาสำหรับที่คุณตาทดลองมานี่ถือว่าประสบผลสำเร็จบ่ในมุมมองความคิดคือว่ามีผลกำไรให้ได้เห็นบ่
มันก็พออยู่ได้อยู่ มันก็พออยู่ได้
พออยู่ได้ พออยู่ได้เนาะ ถือว่า เป็นหมุนเวียนพอได้ใส่ได้ใจ
มันก็พอได้เลี้ยงมันได้ก็เหลือเลี้ยงมันก็พอได้ใช้อยู่
พอได้ใส่ถือว่าเลี้ยงตาคนเดียวนี่ถือว่าสามารถเฮ็ดกบ เฮ็ด สวนเศรษฐกิจสามารถ หล่อเลี้ยงชีวิตตาได้บ่โดยที่ไม่มีเงินจากที่อื่นใด
ได้ มันคือเดี๋ยว
ได้ นี่นะครับถือว่าเป็นแปลงทดลอง
โอ้มันหลายแล้วนะ
เป็นการทดลองของบ่าวเอ
ซื้อให้เป็ดกินแหน่ซื้อให้กบกิน ไก่กินน้ำก็มี
ถือว่าเงินจากการขายกบเขาก็ไปซื้อห้ำมาให้เป็นให้ไก่
ปลา อีกก็กินน้ำอีก
มีป่าพร้อมนะครับพี่น้องครับบนเนื้อที่3งานนะครับก็คือรวมเศรษฐกิจพอเพียงไว้ นะให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกัน
ที่อยู่ กลางบ้านเลย
ฮะ
บนหน้าที่อยู่กลางบ้านเลย
เป็นกลางบ้านเลยนี่อยู่กลางหมู่บ้านเลยได้บ้านที่บ่าวเอตรงนี้
บ่ แม่น อยู่ทุ่งนาเลยบ่แม่นอยู่ทุ่งนา
เป็นทั้งทงในเป็นทั้งทงนาเป็นทั้งบ้านนี่หมองอยู่หมองนอนตา ตอนนี้ให้ตาประจำการอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ
ที่เนี่ยวันที่บ่แม่นอยู่ทุ่งนาอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน สิ่งที่เขาเฮ็ดไปครับ นอกเหนือจาก เงิน แล้วตาได้รับหยังจากการเลี้ยงกบ
เอ้าแล้วการหยังก็พยายามเฮาเหงาเฮาหยังเขามาเบิ่งมันก็หัวใจสดชื่นเห็นสัตว์สาวาสิ่งหมู่นี้แม่นบ่
อืม
แนวที่เฮามักกับแนวที่เฮาบ่มักมันก็บ่นั่นที่แนวที่เฮามักมันก็สดชื่น
เฮ็ดให้จิตใจเบิกบานขึ้น
จิตใจเบิกบานผู้เฒ่าก็
ถือว่าได้ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายไป
ได้ผ่อนคลายไปนำครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอสิเอาบรรยากาศให้เบิ่ง
ก็ดีดีก็ดีดีดี
นะครับดีอีหลีครับ นี่คือกบนะครับ นี่ กบที่บ่าวเอเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็ขยายปล่อยให้สามารถ ไปได้ทั่วกันแล้วนะครับ ถือว่าขนาดกับบ่ได้อยู่ในช่วงที่เฝ้าระวัง ตอนนั้นบ่าวเอจะเฮ็ดเป็นล็อกนะครับ เป็นหยังคือเฝ้าระวัง เพราะว่ากบตัวที่มันมีขนาดใหญ่กว่าปัญหาที่เราต้องพบเจอคือ มันจะกัดกินตัวน้อยนะครับ กินจนตายเลยครับพี่น้องครับ กินจนตายเลยนะครับ บัดนี้ตาสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง กบใหญ่ กบใหญ่นะครับ อยู่ในอ่างนี่ บ่าวเอกคัดสรรไว้นะครับ จะไม่ทำการขายเนาะแต่สิเฮ็ดไว้เป็นพ่อพันธุ์ ตู้ตักโซ่เนี่ยตักให้พี่น้องเขาเบิ่งนำแหน่ เนี่ยคุณตาตักมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ทดสอบ เลี้ยงอีหลีแล้วก็บ่อยากกินนะครับนี่ครับ เพราะว่ามัน มีความสนิทสนมกับมันมาก นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ขนาดนี้คือ4ตัวต่อ1กิโลเนาะ
สี่ตัว
4ตัวต่อ1กิโลเอ้าพี่น้องหลายคนว่าอาจสิบ่เชื่อเด้เพราะตัว อาจจะไม่เชื่อว่า4ตัว1กิโลจริงไหมเอามาทดสอบให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง ถ้าบ่เป๊ะกะโดยประมาณเนาะแต่บ่เกินนี่ครับเอาขนาดที่เขาทดลองกับรุ่นใหญ่เติบนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิให้ตา
จับได้ตัวซ้ำเลยครับ
จับได้ตัวซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั่นแล้ว โอ้ยสาวเอาสาวเอาเลย นะครับ
เอ้าไม่จำง่ายๆหรอ
นี่ทั้งหลังนี่ จับแบบ นี่น้ำมันนี่
นี่ลง สามตัวนี่บ่พออยู่บ่
บอนี่ตัวนี้ตัวนั่นละนั่นละ
อือ
เฮ้ยตัว
โอ้ อะไรวะ อะไรนะ โอ้ เนี่ย
ว่าที่โซ่พี่โซ่น้องเขาเห็นได้เบิ่งน้ำกัน ตัว
สามตัวนี่มันพอแล้วบ้านี่พอได้เอง พอแล้วพอแล้วนี่
เอา ในขณะที่เขาคำนวณคือ4ตัวเอาตัวแล้ว
ที่ตัวมันไกลแล้ว
เอาที่เขาคำนวณไว้4ตัว ไง
โลครึ่งแล้วดิ
อ่ะทดลองให้พี่น้องนะครับที่บ่าวเอกคำนวณไว้นะครับ กบ 3,000 กว่าตัวนะครับมันจะตกอยู่ 3,500 ตัวมันจะตกถ้ามันได้ขนาดนะครับมันจะตกอยู่ประมาณ700กว่ากิโล700คูณ150มันจะตกอยู่แสนกว่าบาทครับ
เอาตรงนี้
นี่คือทฤษฎีนะครับ
มันโลกว่ามาสามตัวสี่ตัว
ใส่ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งพร้อมหน้าพร้อมตาว่าเอาเบาเอเจ้าเบาอัน4 ตัวตัวโลมันได้อีหลีบ่จังซี่นะครับ
เอ้า ก็สามนะสาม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 ได้พอดีสาม
เอา อันนี้3ตัวต่อ1กิโลพี่น้องครับนี่นะครับคือผลการวิจัยนะครับแล้วก็เป็นการทดลองที่ผมเป็นคนที่ ทดลองเบิ่ง
สี่ตัวมันไก่โลครึ่ง
นะปล่อยไปเนี่ยเห็นบอก3ตัวมันก็ได้โลแล้ว3ตัวต่อ150กบอยู่ในนี่ 3,500 ตัว 3,500 ตัว มันสิได้เงินแสนได้ครับถ้าขายในนี่ครับพี่น้อง นี่คือความจริงครับ
ไปบนตัว
ถ้าขายหมดทุกตัวนะมีเงินแสนเห็นในระยะเวลาประมาณ5 เดือนเนาะตูเนาะ5 เดือนพี่น้องครับ ถือว่าเป็นการทดลองที่ผมเฮ็ดแล้วประสบผลสำเร็จจึงแบ่งปันให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกัน
ห้าเดือน
นะครับ
ที่ทำมงามเลย
นี่ครับ มุม คักปานยังนะครับ
เดี๋ยวเห็นไปเห็นบ้านเห็นเมือง
ไป พดสิพาพี่น้องเข้าไปเบิงเป็ดได้บัดในตัว เป็นยังไงครับ ถ้า มีคนมาเหมาตัว ถ้ามีคนมาเหมานี่จะขายบ่
ขายบอก
ใส่หันหน้ามาเบิ่งนี้ ถ้ามีคนมาเหมานี่ตู้เอาอันนี้ตามที่คำนวณ ตู้สิได้เงินแสนเลย ถ้าแบบนี้
เออขาย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือขายไปเรื่อยๆครับ
จงไว้เป็นนั่นนี่
หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
ขายอยู่
นะพี่น้องลองคิดตามเบิ่งครับเป็นจังไดครับ ถ้ามันได้ขนาดตามที่มาตรฐานครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นแนวคิดเนาะตัวเนาะ แนวคิดที่ผมเป็นคนคิด ทดลองให้ตาปฏิบัติ
ประตูเป็นคนเทศน้ำ
พี่น้องผู้ใดที่ มีความรู้ด้านเลี้ยงกบนะครับสามารถแนะนำเบาเอได้เด้อนะครับการเพาะพันธุ์กบนะครับแนะนำเป็นความรู้ให้เบาเอน้ำแน่นะครับเบาเอกับบ่ทันได้มีความรู้อย่างหลายแค่ทดลองนะครับ เอาสิพาไปเบิ่งเป็ดบัดท่านเนี่ย
ว่าเรื่องสำเร็จแล้ว
เลี้ยงสำเร็จแล้วคือปัญหากับเจอเป็นเพียงเล็กน้อย นะครับอันนี้มันก็สิเป็นฝนๆแน่นะครับ อ่ะสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเป็ดบัดท่าน มานี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเอพาพี่พาน้องมาเบิ่งโซนของเป็ดเนาะมันจะจืดๆแน่เพราะว่าในช่วงที่ฝนตกนะครับนี่ครับ เป็ดที่ เขานำมาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ถือว่า ถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จเฮาก็จะได้ขายในกิโลละ100 บาทบ่เป็ดนะ อันนี้คือช่วงนี้คือบ่าวเอ คัดนะครับคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สันดีคือเป็ดเนื้อเป็ดที่ขายตัวเพื่อที่เอาเนื้อมันไปลาบโดยเฉพาะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าเป็ดที่ผลิตไข่ได้ครับเป็ดอันนี้เพิ่นเลี้ยงขายนะครับฟาร์มเพิ่นเลี้ยงขายตัวมันโดยเฉพาะตัวนึงนะครับที่ขนาดนี้ก็ประมาณ2กิโลนะครับอันนี้คือในช่วงทดลองบัดนี้ครับหลังจากที่ทดลองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ่าวเอสิมาเบิ่งผลผลิตที่ ทดลอง อยู่ในช่วงที่การหมอบไข่ นะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์ที่เหลือคือตัวบักใหญ่ อ่ะไปเบิ่งภาพไปเบิ่งไข่นะครับ สิพาพี่พาน้องเขามาเบิ่งไข่นะครับ
เบิ่ง
นี่เอ้า
พอพัน
กำลังอยู่ในช่วงที่กำลัง นี่ครับ
มันคม
นี่ครับ
ไปมันคมเหมาะ
นี่ถือว่า จะเบาะถ้าเบาะออกมาเป็นตัว เบ้าเอค่อยสิเอิ้นว่าความชิด ประสบผลสำเร็จแต่ตอนนี้ก็ยัง 50% อยู่เนาะที่ไข่นะครับยังบ่เห็นตัวยังบ่เอิ้นว่าประสบผลสำเร็จครับ เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเฮา มาเบิ่งแม่นี่ครับแม่นี่ เอาตูดเอาลูกแม่นลูกนี่
นกนี่แหละ
ลูกนี้ลูกนี้นี่ครับ นี่ครับไข่แล้วนะครับแต่ละแม่ นะครับ
แม่นี่ยังมันบอก
แม่นี่ยังบ่หมอบมันบ่
บอก
มันไข่ไว้ซื่อบ่
มันใครเป็นหมอแบบนี้
อันนี้มันไข่ไว้ซื่อยามถึงเวลามันแห้งสิหมอบมันบ่
เออ
มันเป็นสัญชาตญาณมันบ่
เออ
พอมีความรู้บ่นี่ หรือว่าเดาเอา
ใช่
นี่สัญชาตญาณที่มันปกไว้แล้วมันถึงเวลามันแห้งสิหมอบนี่
มันสิมาเฮ็ดเอง
มันสิเฮ็ดเอง
มันออกหนีไปมันก็ปลูกไว้ที่ไหน
โอ้
ถ้ามันหนีออกไปหาเที่ยวน่ะหากิน
โอเคครับ เอาผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ นี่ครับห้างหนึ่งครับกำลังไข่ นี่ครับ กำลังไข่ครับพี่น้องครับ ถือว่าบนพื้นที่3งานนะครับบ่ว่าจะเป็นพืชผักอีหยังต่างๆ
อยู่
เบาอีกเก็บไว้ภายในตรงนี้เลยนะครับ
ยุ่มเขาก็อยู่นี่
ยุ่งเขาก็อยู่นี่ครับ ไอ้เหล้า
ให้เขา
พี่น้องครับเบิ่งพอพันธุ์นะครับที่เขาคัดสรรมานะครับ
ไก่กับคัดมาเนี่ยพอพันเบิ่งพอพันนี่บ่มันน้อยๆเนี่ย
ไก่กับคัดมานะครับ ไก่กับพันธุ์ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งพอไก่
4 โล 5 โลนี่ตัวทอน
เขาสิขุนเนื้ออย่างเดียวอยู่ในช่วงเริ่มต้นครับพี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบาอีกก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆช่วงระยะเวลาผ่านไปก็สิอัปเดตแนวทางไปเรื่อยๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้คือเอาพอพันธุ์ไก่ใหญ่มาตัวนึงแล้วก็แม่ตัวนึงใหญ่ๆเลยนะครับให้ สิผลิตเนื้อให้มันหนักๆเลย
เบิ่งลูกมันนี่ความสิใหญ่
ใส่ครับลูกมัน นี่พอใหญ่แม่ใหญ่นี่ครับลูกมันออกมาแล้วนะครับ เอานะครับจังไดกะพี่น้องจังคอยติดตามเบิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
โครงการของบ่าวเอสิสำเร็จบ่
เออ
หรือว่าสิ เป็นดาวค้างฟ้า
<laughs> อะไรก็ เสียบ่ ว่ากับพี่กับน้องนี่
ความสำเร็จของบ่าวเอสิสำเร็จบ่หรือสิเป็นดาวค้างฟ้าอยู่
จังคอยติดตามไปติ
ก็ติดตาม
เดี๋ยวสิขึ้นอยู่กับตานะครับ อีกคนหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับตาคือตาเป็นผู้ที่ดูแล บ่าวเอเป็นคนออกหัวคิดให้ว่าเฮ้ยตาเฮ็ดจังซั่นดีบ่จังซี่ดีบ่นะครับ แต่แนวทางปฏิบัติจริง ๆ นะครับบ่าวเอบ่ได้ลงพื้นที่ครับบ่ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติเท่ากับตา เพราะว่าตาเพิ่นมีช่วงเวลาที่อยู่ น้ำเป็ดน้ำกบมากกว่านะครับ ผมแค่เป็นแนวคิดให้เพิ่นนะครับ แล้วก็ปรึกษาเอาทฤษฎีที่เฮามีจักหน่อย มาประยุกต์กับประสบการณ์ที่ตามีนะครับเนาะ ประยุกต์ปรับเปลี่ยนใส่กันครับพี่น้องครับ ไปออกนี่ก็ได้ ช่วงนี้ก็ถือว่านะครับ เอาให้พี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากทดลองเฮ็ดก็จังมาเฮ็ดนำกันลองเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ พี่น้องหลายคนอาจจะ อยากรู้ว่าสถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่จังใดของหมู่บ้านตั้งอยู่แบบใดเนาะครับเนาะนี่ครับ หนทางนะครับหนทางจะอยู่จังซี่นะครับ สถานที่ของบ่าวเอจะตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับบ้านดอนพิลาตำบลบะโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องคือทรง ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันนะครับนี่ครับจะอยู่กลางบ้านแบบนี้เลย นะครับ บางคนพี่น้องเห็นแต่ภายในบัดเทียอยากเห็นภายนอกว่าเฮ้ยตั้งอยู่จังซี่เหมาะสมบ่นะครับให้เบิ่งน้ำกันเลยนะครับ บ่าวเอแบ่งนะครับแบ่งเป็นวรรคเป็นตอนคือ เฮาเฮ็ดในพื้นที่ของเฮา อีหยังก็ตัว เวลาน้ำเขานี่จะเอาน้ำเขานี่ น้ำจากหนทางไหลมาจะเอาน้ำเขานี่นะครับ นี่คือ ระบบนะครับที่จัดไว้เฮาอ้อมด้วยด่างเขียวในพื้นที่ของที่ดินของเรานะครับอ้อมไว้เฮ็ดจัดสรรไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับ ดีกว่าปล่อยให้ว่างครับ ดีกว่าปล่อยให้ว่าง นะครับ บ้านอีหลีอยู่ไสแม่นบ่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือ นี่บ้านอีหลีของบ่าวเอสิอยู่นี่ครับ นี่ อันนี้คือบ้านอยู่อูนอนครับหม่องกินหม่องเซานะครับ ครัวเฮียนครัวบ้านหม่องพักหม่องเซาคืออยู่ หลังนี้นะครับ นี่คือหลังนี้นะครับแม่นบ่ครับ ตรงกันข้ามพี่น้องหลายคนก็สิว่าเอ้าอันเบิ่งแต่ภายในก็สิว่าเฮ็ดอยู่ทงไฮ่ทงนาบ่จังซี่เนาะแต่ว่ามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งว่าพื้นที่ตั้งอยู่จังใดเป็นหม่องจังใดนี่ครับบ้างอยู่นี่อ่ะ ปานนี้ก็ข้ามถนนไปปุ๊บ ก็เข้าไปเลยครับ เข้าไป สวนเลยนะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ บ่าวเอกก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ นะครับตามีหยังอยากฝากถึงพี่น้องทางบ้านที่ได้เบิ่งคลิปเฮาบ่ มีหยังอยากฝากถึงพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากมาศึกษาเรียนรู้ระบบน้ำบ่อนะครับ ฝากถึงพี่ฝากถึงน้องน้ำเนี่ยครับ
เอาผู้ใดอยากมาเรียนรู้กับบ่าวเอกหรือกับพ่อตาก็มาลองเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาอยากมาเบิ่งแหละมาดูแลมาเบิ่งนำกัน
ครับ
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิโอ้ยบ่ถึงร่ำถึงรวยก็มาออกมาอวดมาอ้างเนาะก็บ่แม่นว่าจั่งซั้นดอกเฮ็ดไปตามเศรษฐกิจพอเพียงคือนายหลวงเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับ ครับ บ่ถึงว่าสิรวยแต่เราก็มีหมุนเวียนเลี้ยง
พ่อตาก็ได้ บ่ เฮ็ดไป เฮ็ดดีกว่าอยู่ซื่อๆก็ว่าได้ว่านั่นไป
ครับ
ได้ออกความบ่าวเอกได้ออกความคิดให้ว่าเฮ้ยเอาอันนั้นมาเลี้ยงอันนี้มาเลี้ยงสิบ่ดีบ่พ่อตาว่าซั่น
ใน ครับ
พ่อตาก็ว่าเอ้าก็ลองเบิ่งตัวซั่นบ่าวเอกก็เด้ เฮ็ดลงทุนให้มาเฮ็ด
ครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับที่เจตนาแท้ๆของผมนะครับ ก็คือบ่อยากให้ตานะครับ ตอนนี้ก็อายุหลายแล้วบ่อยากให้ไปทงไปนะนะครับ อย่างน้อยก็ต้องได้ใช้เงินอยู่แล้วแม่นบ่ครับใช้เงินอยู่แล้วคือ ผมถามว่าผมให้บ่ให้ได้ครับ แต่ว่าอยากให้ออกกำลังกายด้วยเห็นบ่ครับ ก็คืออยากให้เงินเศรษฐกิจในจำนวนนี้อยากให้ตาลองหมุนระบบ สามารถได้มาเท่าใดคือให้เพิ่นทั้งเบิดนะครับให้เพิ่นลองหมุนแล้วก็ใช้จ่ายทั้งเบิด
ตู้ก็มีพ่อตาก็มีบัญชีไว้
ครับ
ขายไปขายได้ลงไอ้เบิด
มีบัญชีรายรับรายจ่ายของเพิ่นนะครับ คือมันเบิดไว้ที่จะทำงานแล้วครับ แต่ว่าถามว่าลูกหลานดูแลได้บ่ลูกหลานดูแลเป็นอย่างดีพุ่นล่ะครับ แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดคือให้เพิ่นเสพความสุข แล้วก็ให้เพิ่นได้บริหารร่างกายออกกำลังกายไปนำเงินที่เพิ่นได้ก็ให้เพิ่นใช้จ่ายของเพิ่นให้เพิ่นเสพสรรซื้อความสุขของเพิ่นซะเนาะตู้เนาะนะครับก็ถือว่า เป็นการสร้างความสุขบนเนื้อที่บนหมองอยู่หมองเซาของเพิ่นดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้มันว่างนะครับเพิ่นก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเอาเอิ้นว่าประสบผลสำเร็จสัก 50%เนาะตู้เนาะ นะครับดีกว่าเขาบ่ลงมือเฮ็ดบ่ลงมือทำครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับอย่างที่เปาเอกเคยเว้าอัจฉริยะเกิดจากแรงบันดาลใจเพียงแค่ 1%ครับส่วนอีก 99%คือการที่เรา ลงมือปฏิบัติเฮ็ดครับขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ครัับ
บ